บ ไม่ครับ
มายคราฟ อ้าวคือโหลดช้าแท้
ทำไว้หน้าไม่เดี๋ยวเราไม่ไปเลยนะไว้หน้ามา
อืม ใส่ละบ้านบักหลาอยู่ไสว่าหั้น โอ้ คือสิอยู่สูงแท้
อืม
นี่บันได
โอ้
ทำไมถึงได้อ่ะ
ทำไมขึ้นได้ เอ้ยผู้ใดคือยืนอยู่หั้นคือหลายตัวแท้
อืม
นี่ชุดเกาะ
ชุดเกราะ
ครับ
เออกระโดดลงไปตายเด้อ
บันได
โอ้บ้านหลังใหญ่แท้วะ พู้นน่ะ
สั่งสระว่ายน้ำกัน
อ๋อครับ สระว่ายน้ำคือเป็นก้อนสีเหลือง
นะ
สีทอง
สีทอง
ครับ
เดี๋ยวสระว่ายน้ำคือเป็นสีทองซั้นดอก
แกบล็อกทองเฮ็ดจั่งใดก็ได้
เฮ้ยสวยอ่ะ
อืม สวยอ่ะสวยอ่ะ น้ำสีใดน้ำ
น้ำสีฟ้า
อืม
เฮ้ยเราลงได้เตะ อ๋อ
จะไปเอาน้ำกัน
ผู้ได้ไปอ่ะไปเอากระเป๋า
อืม
มีน้ำ
โอ้น้ำเต็มอ่างเลยวะ
กระโดด ตึก
จุ๋ม บุ๋ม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 
ดำน้ำ
เฮ็ดหยังต่อบัดนี้
ดำน้ำ
เฮ็ดหยังต่อบัดนี้นี่
เฮ็ดบ้านอีก
อืม
ไอ้ฟางอีกนี่นั่นเนี่ย
อืม
สิเฮ็ด
เฮ็ดบ้านอีก เอาบล็อกอิหยังอีกนี่สีเหลืองอีกแล้ว
เสียแม่อ้อง
เบิ่งเบิ่งพ่อสิไปอาบน้ำ
จุ
ไป
อันเนี้ยเขาเบิ่งน้ำ
ไปน้องเบิ่งนำลูก
อันเนี้ยทำไมบ่ได้สาวไว้น้ำกวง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 
พ่อเมียสาวว่ายน้ำนี่เนี่ย
อันเนี้ยเฮ็ดบางเต
แม่น
สาวไว้น้ำไอ้เนี่ยอยู่หม้องใด
จะอยู่ข้างๆไอ้เนี่ย
เออ
ยังไงสระว่ายน้ำไอ้เนี่ย
เออ อุ๊ย น้ำไอ้เนี่ยคือใสคักแท้
ไปด้วย พ่อ พ่อ พ่อน้องบูมบอกว่าน้ำไอ้หยาคือใสคักแท้
น้ำใสเนาะ แยกเขาไปขายกัน
เดี๋ยวเรา7,000 8,000เป็นตะวันเสีย
อันเนี้ยบ้านอันเนี้ยสวยมาก แล้วไอเนี่ยเรียกบังไดบ่
นี่เดี๋ยวบันได
เอา
แล้วก็หัวออกคอ
โบเบะ เมื่อกี้มุมเห็นบ้านหลังอันหนึ่ง
บ้านไอ้เหนียวเงด บ้านไอ้เหนียวตัว
เดี๋ยวน้ำกันไปเดี๋ยวน้ำกันมาอย่ากัดกันนะ
จ้า
เอ๋หน่อยคือจ่าไว้ จ้า
อันเนี้ยทำไมบ่ไปหม่องอื่นบ้าง
เฮ็ดประตู
ประตู
ประตูนี่เดี๋ยววะ
นี่ไง ทำหลวกบ้าน
บอกมาเลยกับตรงเล่าหรอ
พื้นลงพื้นสีฟ้า
ที่ไฟแดงมา เออผมมีใบแท็กซี่ติด
เฮ้ยให้ชาวเวียดนามได้หังบ่
อ้าวบันไดรุด
คนถือแต่ใบขับขี่หรอว่าจะหมดเสียเวลาถือแล้วยังขับรถ ผูกกจราจร
เจ้ากระเด็นเอาบันได
ถนนนี้เป็นของข้า
ขึ้นไปบ้านก่อนแป๊บนึง
ไปบ้าไอเนี่ยนำบ่
นี่แหละบ้านไอ้เนี่ยมักหลาย
ที่กันดีหัวไอเนี่ย
อาจจะไปไหนก็ลูก
ไปบ้านทางยาคู่
บุมเบื้องบ้านของไอ้เนี่ยมีอีก
เฮ้ยถ้าไว้น้ำไม่อีก
โมเมน
อยากจะไปเที่ยวบ้านแต่
นี่หมู หมู
ฮะ
หมู
หมูขาหมู
หมูบักหลาย
โอ้
จ้ะ
อยากจะไปยังภาษา
หมูไปที่ เอาวันจริง มากิน พาหมูไปแล้ว โอ้โหหมูพวกหลาย
อุ้ยขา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 ต้องการอาหาร
เลือกออก
เอือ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  บายบายเจ้าหมูฉันไปกินอาหารก่อน
แม่มยังว่าไงฮอนไงแม่
ไปกินอาหารดีกว่านะ
ทำไมเนี่ยลอยอะไรอ่ะ
รุ่นหัวกูพุ่นเหรอ
กินอาหารเตาผิงอยู่ไหนนะอยู่นี่ เจอละ
เขาตีน้อยๆขาเขาใส่เหลางาม
เจอละ
เห็นเขาใส่เหลางามสิ
เตาผิง เอาหมูไปทอด
เอาหนูไปทอด
ไป ปิ้งเลย ปิ้ง ฉันหิวอยู่พอดี แม่ ฉันรอกินก่อน ฉันไปขุดหินรอดีกว่า มา เจอกระดูกเจอกระดูกปีศาจเจอปลา แต่ตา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 โดนไฟไปดิเนี่ย โอ้โหอันนั้นไอเนี่ยสั่งไว้เนี่ยนะ
โอ้โห โอ้ตึกอย่างใหญ่บา
เฮ็ดอันนั้นก่อนนะ เดี๋ยวละ
มุมเห็นกล้องกระดูกเมื่อกี้อะ
เอ้ยกูกระดูกไอเนี่ย
เอาชานุ่มมา
ชานมมือ
มันน้ำใจอ่ะเดี๋ยวเรา
เอ้า ไฟแช็กอยู่ไหนวะ นี่ดิไฟแช็กละ
ขาผู้ใส่
เอ้ยที่เขาไออันนั้นดิที่เขาไปหน้าโลก
เหรอ
แม่น
ทำไมเขาไปหน้าโลกอะ
เบิ่ง เบิ่งเอ้ยอยู่ในหน้าโลก นี่ประตูนรก ไปแล้ว
Press open chat to open chat.
รีบไป แล้ว ถึงนรกแล้ว สวัสดี สวัสดี ไป
ประตูพิเศษนี่
Press open chat to open chat.
เรา ไปบ้านกัน อ้าว อ้าว มันจะมาอยู่ตรงนี้วะ อ้าว บ้านหาย อ้าว บ้านหาย
เอากลับไปบ้านคนอื่นตัว
Press open chat to open chat.
ขอไปบ้านเก่า
Press open chat to open chat.
อ้าว อี บ้านหาย
Press open chat to
เด
หน้า โลก
open chat.
กูจะกลับบ้านด้วย
Press open chat to open chat.
ไอเนี่ยระหว่างบ้างเองตัว
คือต้องไปประตู
Press open chat to open chat.
อ่ะ
บ้านหาย
Press open chat to open chat.
ไอเนี่ยก็ลอยป่าเฮ้ย ไม่เห็นเพื่อนไอเนี่ย
โอ้บ้านหาย ที่บ้านไอ้เนี่ยคือกันนี่นะ
เฮ้ยบางพรม เตบสวย
สวย นี่เบื้องบ้านไอ้เนี่ยอันนี้สะก่อน เบื้องบ้านไอ้เนี่ยอันนี้ถ้าเบื้องโคตรสวย ไอ้
จับเจ็มเลยนี่
โอ้ย
โทรศัพท์อีหลาไปใส่
ไอเนี่ยโหไอเนี่ยรูด
เก็บของกัน เก็บของ เก็บของ
ทำไมต้องเก็บของอ่ะ
เก็บของก็เอาเก็บของแล้วสิเอาไว้ใส่
เอาไปลงหน้าโลกเตะ
เกือบกูบ่ใส่อีหนาน้อย
นอนก่อน
เกือบกูบ่ใส่
โอ้
ไปใส่รองเท้าผ้าใบไปลูกไปบ่ต้องใส่เกือบเด้อ มันยังเท่ใส่กางเกงยีนไปบ่ต้องใส่ถุงเท้า
เออ
ไปใส่รองเท้าเลยไป
ทำได้ อ้าว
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 เจ๊
เก๊ะ
ง่ายง่ายง่าย ง่าย
อ้าว
งะ
เนี่ย
งะงะ
เนี่ย
ช่วงน้ำ
บัว
ปิดล่าง
ล่าง
ล่างรถไฟ
ไล่หนูไล่นกสิ
จะไปล่างรถไฟ
ไอ้เนี่ยทำไมบอกขี่รถไฟอ่ะ
ไปขี่อยู่ ไป
สารถไฟก่อน
มาแล้วรถไฟมาแล้ว นี่รถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้ว
อ้าว
อ้าว รถไฟเจ้าจะไปไหน
ใส่แต่เงินยังว่า
เอาไปไหน
รายรับบ่มีแต่รายจ่าย
โอเค ไป โอ้สนุกโอ้ โอ้ย กูมึงรถไฟ ถอยถอยถอย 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 ถอย ถอย เอ็นโอ้ย ถอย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  ถอยถอย ถอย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  ถอยไปอ่ะไปอ่ะเอาละ อ่ะสิเฮ็ดล่างรถไฟ
มาจ๋าใส่รองเท้ากับปัจจุบัน
บ่ต้องใส่ถุงเท้าใส่เลยไม่พี่
แต่ทำใส่รองเท้า
ป้าเกงกากแต่ว่า ฮะ คือใส่กางเกงกากแต่ว่า
เฮ้ว่าวางสิ
กางเกงกากเก่งวะ
เนี่ยเฮ็ดล่างรถไฟอยู่
อย่าง
รางรถไฟหยัง
ล่างรถไฟ
อันนี้รองเท้าแม่ มือตาเบิ่งสิ ตา
เอาขี้ตาปลอม
อันนี้เอาไปหยัง
อืม
บ่ได้ไปใส่
อันนี้อยู่ว่าง
บ่รู้
รางรถไฟอ๋อรางรถไฟแล่นตกหลุมเนี่ย
ไป
ไปยังสอง
ไปไหน
ไปยังผ่านยาคู่
ไปไหน
ไปอยู่ไปเย็นอีลาสิไปพระราชยาคู่เลยสิไปน้ำไปอยู่ไปอยู่สิไปเที่ยวบุญพระลานไข่กันลุงโจใกล้เนี่ย ไปใส่เนาะ
ไป ไปไหนล่ะกู
เฮ้ย เดี๋ยวแมวสิ
เอามายืนมานี่สิถ่ายรูปให้ เอายืนนี่ เออยืนนี่ นี่ไปยืนก่อนเร็วๆ
น้อง
นั่นนั่นมานี่อ่ะนาฬิการุนแล้ว
บ้า
บ้าไปใส่
บ้า บ้า บ้า
ยืนดีๆยืนดีๆอย่าเป็นปิ้งเงี้ยเงี้ย ไปโกนหนวดน้องตัว ยังไม่ใกล้แม่ อย่าทำยัง เอออย่าใกล้คักหลาย เอา ยืน ยับไปอีก บวมอีเวอร์ เอา นั่นนั่นนั่น ยับไปอีก
ไหน
ยับไปอีก
ทำแค่นี้
คำเอวยับไปคำเอว ยับไปคำเอวยับไปอีก ยับไป ยับไป ก็เล่นก็พอเลย นั่นมุดแล้วใส่ดีๆ เดี๋ยวแม่พาไปซื้อเบาจีลดราคาอีหลาใหญ่กว่านี้กัน
ที่หลัง
เบาจี
รองเท้าบอจี
จ้า
เบาจี
เออรองเท้าบอจีมันเป็นจังได
มันสิมีสีชมพูนำ คืออีหลาอยากได้
นี่นะมะ
แม่น
รู้จักแท้ แนวอยากได้มันก็รู้จักแท้เนาะ
แม่จะทำยังไง ผมขอกินนมได้บ่
จ้า
บ่ใหญ่ก็กินได้ล่ะนม นมหยัง
นมจากเต้า
บ่แม่นนมแรง
นมวัวแดง
เอาแม่บ่ไปน้ำเฮาติ
แม่ไป
หัวเราะหัวเราะสิถามหาอีกเด้
เออเราไปบ่ได้ดอก
จูเนียร์ว่ามาบังคับให้สั่งอัน แว่นตาใน Shopee โทรศัพท์มัน
ผู้ใด แม่ตาเป็นหยัง
สิส่งมาได้จั่งใด
โควิด
ตอนล่างเราไปเด็กแล้วดิ
ข้ามคุณว่าไปส่งบอกกันว่าไปส่งไป
นะ
ว่าไปพุดกู
ได้ไปดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ ย
คุณครูทางใด
โอ้ไปส่งบอกอันนั้นสิไปขุดน้ำเออไปขุดส่งเขา
นะ
ไปส่งเขา
เออ
มีบ่
ทางโขง
เขาสูนลงมือ ยืนเยอะบอกว่า
ทำไมบ้างไอเนี่ยละหลายจัง
ไดโนเสาร์น่ารักบ่
ว่าเอวไปมันใครเขาบอก
น่ารัก
น่ารัก
เขาอีซี่
แต่
ไดโนเสาร์
เขาไปนอน
สั่งให้เสร็จเลย
เขาไป
หากินนำจั่งซี้แหล้ว
ใส่ตำ
ไปสั่งไดโนเสาร์กัน
แม่นบ่ออกมาบ่
ออกมาอยู่
นางเล่นในเสา นาง
บ่เห็นเลา
นางเล่นในเสาตัวน้อยๆเลย
เออได้
ตัวน้อย
เออโอเค
เพิ่นบ่ค่อยอันนั้นดอกโจก
เพราะหยัง
เพิ่นค่อยออกจากบ้าน
เพราะหยังโควิด
เพิ่นออกมาแล้วเพิ่นก็ไปเที่ยวบ้านเพิ่นคือเก่า
เพราะหยังโควิด เจ๊น้องนะ
ข้างหลังเว้ย
บ่ไปอยู่บ้านเพราะโควิด
บวมมาท่าลิปสติกแม่บวม
ทุกคนก็ออกไปอยู่นา
ท่าบ่
คันหนวดบ่ยาวมันใส่ได้โดนอยู่ครับ
บวมบ่เบิ่งก็บ่ต้องเบิ่งเด้อ
หนวดอยู่
มัน
เบิ่งก็เว้นนั่งข้างหลัง
ยาว
เบิ่งข้างหลัง บวม บวม หูโคตรน่ารัก น่ารักมากเลย
เนี่ย
น่ารักมากน่ารักมาก น่ารักมาก น่ารักมากเลย น่ารักน่ารักน่ารัก น่ารักน่ารัก ดูไดโนเสาร์น่ะนี่กึ่งไดโนเสาร์น่ารัก อู้น้องน่ารักมาก อุ้ยน้องหาย น้องน่ารัก น่ารักมาก
น้องบูมน้องบูมหยุดซ้ำจูเนียร์คือกันเด็กหยุด28คือกัน
แม่ แม่
อยากไป อยากไปแล้ว
พูน บอกว่าอิวไปได้แล้วบ้านนี่
ป้า แม่
อิวจะไปนั่งมันลูก
หาถ่ายรูปคู่กันได้มา
มีรถลุงโจกไป
หาถ่ายรูปคู่กันได้มา
อยากขี่รถบิ๊กอัพหรืออยากขี่รถลุงโจก
อยากกินเยอะ
ผู้ใดเฮ็ดขนมเฮียใส่รถลุงโจกวะ
เยอะ
นะ
แม่อ้วนแมว
เฮ้ย
บูม บูมน่ารักมากเลย บูม ไอ้สังน่ารักมาก
พี่ไส้แก้วไปเลยเหรอเฮ้ย ไส้แก้วเขาอยู่ คอมเมนต์ในรูปว่าโอ้ยอยากมีบ้านนอกเด้สิได้กลับบ้านนอกว่าซั่น
นี่น้องน่ารักบ่
อยากได้รับบรรยากาศแบบบ้านนอกว่าซั่นว่า สุโขทัยกับบ้านนอกคือกันล่ะ
นี่ น้อง
อุ๊ยมึงไอ้เนี่ยเฮ็ดตัวละเค
โอ้ไทยกับบ้านนอกคือกัน
ได้บ่
บ่ได้
ที่ยังบ้านเฮาคือกัน
หาได้อยู่มั้ง
เฮ็ดได้แต่อาบองอาด เฮ็ดอาบองอาดแทนได้บ่
โอ้รถไฟฟ้าคือแล่นเร็วแต่ว่า จักรยานไฟฟ้า
อหย่างรถไฟฟ้า
ไปเร็วอยู่แล้วก็มีผู้หญิง
อาบอง
ของลุงหน่อยมันก็ไปได้เร็ว
อา
วืนๆไปแม่นไปอยู่
อาบองอา
รถตัวอี
เอะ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 
เจี๊ยบ รถอา
เอะเอะ ไปสายบวม
เห็นรถเห็นลูกโจกเปิดประตูรถยางเลย ไปขึ้นดาเลยไป
หาได้บ่
ไป
แม่มาอันนี้
อะไร เอาอะไรไปโยงวิเศษไป เอาท่านไหนว่างเตะ
โอ้คือเห็น มันก็สิหายากขนาดของพิเศษ
เตะ
เอาไว้พี่ทำไมหายเด้
เป็นยังไงวันนี้ปู
ถือ
เด้เขาบ่ให้เฝ้าเด้เขาทำความสะอาด
อันนี้เฮ็ดแกกับหมูให้แน่
เขาให้เตียงมาคนเด้ เรามาไปฮอดไปนี่
ก็ผีหัวขาด
ผีหัวขาดเฮ็ดบ่ได้ทุกอย่าง
เห็นตาปามองอาติ
ตอนนี้เขาก็บ่ทันให้
เฮ็ดได้แต่อันไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
เขาที่ม่วนเตียงให้
อยู่ครับ
มาเอาโทรศัพท์บักหลา
เป็นหยัง
แม่ ไปเด็กแล้ว
โอเคลูกแม่
ไม่เรื่อง